กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของอาจารย์นันที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มาดูทวดเก้าเจ็ดเนื้อไม่เปิด เราจะดูอย่างไรนะครับพี่น้องครับดูง่ายๆแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับรอพี่น้องของเราสักครู่หนึ่ง มาเจอหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด สักองค์หนึ่งถ้าเนื้อไม่เปิดเราจะดูยังไงนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ เนื้อยังไม่เปิดแบบนี้เราจะดูอย่างไร ขอบคุณท่านสารัตครับได้กรุณาคอมเมนต์มาว่าติดตามนะครับขอบคุณนะครับ กับพี่น้องอีกสิบหกท่านกราบขอบพระคุณนะครับ ก็ท่านไหนดูแล้วนะครับองค์ความรู้เรื่องพระเครื่องยังไม่ เท่าอาจารย์นันก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้เอาความรู้ไปต่อยอดพี่น้องท่านไหนที่เก่งแล้วเป็นระดับอาจารย์แล้วก็ผ่านได้เลยครับไม่ต้องมาเสียเวลานะฮะ เพราะว่าเวลามีค่านะพี่น้องครับแล้วก็ ขอบคุณท่านเสือป่านะครับได้กรุณาติดตามเวลามีค่านะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียเวลาให้กับสิ่งที่เรารู้แล้วหรือสิ่งที่เราเป็นแล้ว แต่เราต้องเอาความรู้หรือสิ่งที่เราไม่รู้ไปต่อยอด นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะพี่น้องครับ แล้วก็ เน้นพี่น้องที่ ชอบการศึกษาเรียนรู้สไตล์อาจารย์นันนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับไม่ต้องเข้ามาติดตามช่องนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์นันไม่ต้องการ คนที่คิดต่างหรือว่าไม่ชอบสไตล์นี้ก็ผ่านได้เลยถ้าชอบก็ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะพี่น้องครับ เราอยากมีแต่เพื่อนกัลยาณมิตรที่รักกัน ชอบกันศรัทธากันเท่านั้นครับ ท่านไหนที่คิดต่างและไม่สร้างสรรค์ ก็ ไม่ต้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะพี่น้องครับไปติดตามช่องอื่นนะพี่น้องครับ เอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับอาจารย์นันก็จะแบ่งปันความรู้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการแบบเนื้อไม่เปิดเราดูอย่างไรเนื้อไม่เปิดดูอย่างไรเนื้อไม่เปิดดูอย่างไรพี่น้องครับ เรามาดูกันครับว่านี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการที่เป็นองค์ที่เนื้อจัด เนื้อสวย เนื้อที่ได้รับการยอมรับทั้งสายสากลและก็สายอนุรักษ์เป็นเนื้อ มูลค่าสูงจะเป็นแบบนี้นี่ครับ องค์นี้ถ้าอยู่ในมือเซียนก็ว่ากันที่เจ็ดหลักถึงแปดหลักแล้วแต่อยู่ในมือใครนะ นี่ครับ นี่คือพิมพ์กรรมการเอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการคือหนึ่งหน้าผากขีด ตาถ้าติดชัดๆจะเป็นตาขีดแก้มขีด ริ้วจีวรซ้ายขีด อีกครั้งหนึ่งนะครับเอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการก็คือหน้าผาก ขีด ตาขีด แก้มขีดทั้งสองข้าง ริ้วจีวรซ้ายขีด ง่ายไหมครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ พระเนื้อกรรมการนั้นที่เรียกว่ากรรมการเพราะว่าสร้างจุดประสงค์เพื่อให้กรรมการ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความปราณีตมีความละเอียดถึงกับมี ประวัตินะครับถึงกับมีการ เขาเรียกว่าศึกษาเรียนรู้ว่าพระกรรมการนั้นจะไม่ใช่การโขลกตำด้วยซ้ำใช้การบดนะด้วยเครื่องบดยาเพราะฉะนั้นเนื้อก็จะออกมาละเอียดนะเนื้อจะออกมาละเอียด แต่ถามว่าถ้าสร้างเยอะๆนั้นใช้เครื่องบดยาทันไหมก็อาจจะไม่ทันนะครับแต่เชื่อว่ามีบางส่วนใช้เครื่องบดยาอย่างองค์เนี้ย น่าจะเป็นไม่ใช่การโขลกตำแต่น่าจะเป็นใช้เครื่องบดยาเพราะนั้นเนื้อจะละเอียดเนียนแน่นมาก เนื้อละเอียดเนียนแน่นมากนะพี่น้องครับภาพรวมเห็นไหมครับเนื้อละเอียดเนียนแน่นมาก เนี่ยดูภาพรวม และ สังเกตว่าไม่มีรูตรงก้น นี่ครับ เราก็จะเคยชินว่าหลวงปู่ทวดต้องมีรูไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นถ้างัดออกมาได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เสียบครับ <coughs> เพราะพระทุกองค์นะครับ <coughs> ไม่จำเป็นต้องมีรูเสมอไปรูเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาถ้าไม่มีรูเราก็ดูอย่างอื่นครับ ไม่จำเป็นว่ามีรูหรือไม่มีรูจะเก๊หรือแท้เพราะฉะนั้น แนวคิดที่ว่าไม่มีรูเก๊เนี่ยเลิกคิดไปได้เลยครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แล้วก็จะมีความปราณีตและพระที่เนื้อยังไม่เปิดแบบนี้ก็คือมีคราบต่างๆปกคลุมเต็มไปหมดเลย คราบแบบนี้นะครับมาจากทั้งคราบน้ำว่าน ทั้งคราบ ฝุ่นทั้งคราบแคลไซต์ผสมรวมกันเข้าไปกลายเป็นคราบที่ติดแน่นแบบนี้ มีหลักการพิจารณาเป็นส่วนๆดังต่อไปนี้ครับเรามาดูกันครับส่วนแรกเราก็จะไล่จากเนื้อพระเลย ถ้าหากว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนเปิดเราจะดูเนื้อพระก่อนเนื้อพระหลวงปู่ทวดพี่น้องนะเดี๋ยวจะลงกล้องนะ จำไว้เลยเนื้อพระหลวงปู่ทวดจะต้องไม่แห้งกรอบจะต้องหนึกนุ่ม เพราะ มีส่วนผสมของปูนมีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋ว จะต้องหนึกนุ่มนะครับไม่แห้งกรอบนะพี่น้องครับ เรามาดูกัน <coughs> จะต้องหนึกนุ่ม นี่เห็นไหม ส่วนที่เราส่องเจอเนื้อจะต้องรู้สึกว่าหนึกนุ่มเห็นไหมครับ นี่ หนึกนุ่มไหมหนึกนุ่ม หนึกนุ่ม หนึกนุ่ม นี่ครับต้องหนึกนุ่ม ส่วนไหนก็ได้หนึกนุ่มแล้วองค์นี้เป็นเนื้อละเอียดเนียนแน่น ที่เชื่อว่าไม่ได้ใช้การโขลกตามธรรมดาแต่ใช้เครื่องบดยา ในการบดเนื้อหามวลสารทำให้ละเอียดเนียนแน่นมาก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนื้อละเอียดเนียนแน่นจะเป็นเนื้อที่ มูลค่าสูงสายเซียนก็เล่นกันเนื้อแบบนี้แหละครับ พี่น้องดูไว้ให้ติดตาติดใจไว้ ถ้าอยากรวยก็ต้องรู้ว่าคนรวยเขาซื้อพระแนวไหนนะครับ อ่าถ้าอยากมีความสุขก็เล่นตามสไตล์ของเราได้นานาจิตตังไม่มีใครว่านะพี่น้องครับ แต่ถ้าอยากรวยต้องรู้ว่า เราจะขายพระให้ใครใครจะซื้อพระเรา รวยก็คือขายครับ ถ้าพุทธศิลป์พุทธคุณไม่มีทางรวยนะแต่พุทธพาณิชย์เขารวยก็เพราะเขาขายพระครับเอาตรงๆ แฟงแฟงแฟร์เลยไม่ต้องคิดมากครับพูดกันตรงๆนะครับช่องอาจารย์นั้น อันนี้ครับ เห็นไหม ขั้นแรกเราต้องดูเนื้อ ถ้าเนื้อผ่านโอเคขั้นที่สองมาดูพุทธศิลป์หรือพิมพ์ นะ พุทธศิลป์หรือพิมพ์ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการจะต้องมีลักษณะที่เป็นหน้าผากขีด ตาขีดแก้มขีดขีดต้องเป็นธรรมชาติด้วยนะฮะ ขีดต้องเป็นธรรมชาติด้วยองค์เนี้ย กดแม่พิมพ์ในช่วงต้นๆทำให้พิมพ์ทรงคมชัดลึกมากร่องชัดตาชัดแก้มชัดริ้วจีวรชัดไปหมดเลย เพราะฉะนั้น เส้นสังกติคมชัดเป็นร่องตรงกลางคมชัด การวางมือวางแขนสองข้างมือสองข้างวางเนี่ยแยกจากกันอย่างชัดเจนคมชัดร่องใต้มือคมชัดนี่ครับโอ้โหนี่คือ ความมิติของพระ นี่ครับ เห็นไหมครับ พุทธศิลป์หรือมิติของพระหรือว่าพิมพ์ทรงเห็นไหมครับหน้าผากขีดตาขีดกดได้ลึกมาก แก้มขีด นะแก้มขีดนะแก้มขีด เนี่ยเมื่อวานอาจารย์นันแบ่งบุญองค์นี้ไปนะครับพี่น้องหลายท่าน ไม่รู้ว่าของดีมีนะครับ พระอย่างนี้นะมูลค่าเนี่ย หกหลักเจ็ดหลักอยู่แล้วนะครับแบ่งบุญไปแค่เท่าไหร่เองไม่กี่ตังค์นะครับพี่น้องมองไม่เห็นเองนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะ อาจารย์นันบอกแล้วว่าพระระดับอย่างนี้แบ่งบุญอย่างนี้ ชีวิตนี้ท่านไม่มีทางหาได้ หาได้ท่านก็ต้องใช้เงินเป็นล้านซื้อมานะฮะ แต่แบ่งบุญกับอาจารย์นันไม่ใช่นะไม่ใช่ใช้เงินเป็นล้านเห็นไหมครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องที่เชื่อมั่นศรัทธาเท่านั้นนะลังเลสงสัยไม่ต้องเลยนะครับ ไม่ต้องการมันนี่หรือว่าเงินจากพี่น้องที่ลังเลสงสัยแม้แต่สลึงแดงเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นบาปมันไม่มีความสุขไม่มีความสุขไม่ต้องนะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาศึกษาเรียนรู้ความรู้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องแบ่งบุญไปถ้าใครลังเลสงสัยนะครับ ต้องเชื่อมั่นในตนเองเชื่อมั่นในอาจารย์นันเชื่อมั่นในองค์ความรู้เชื่อมั่นในพระนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่ครับ คมชัดลึกมากๆเห็นไหมคมชัดริ้วจีวรคมชัดสังกติคมชัด เห็นไหมครับ การวางมือ ทับซ้อนกัน แยกกันอย่างคมชัด ร่องใต้ใต้มือชัดมากเห็นไหมครับ นี่ครับ อันต่อมามาดูลักษณะของบัวปกติบัวของ บัวคว่ำบัวหงาย ของพิมพ์กรรมการเนี่ยจะไม่ชัด แต่ว่าองค์นี้ เนื่องจากเรียนพี่น้องไปว่ากดต้นๆ พิมพ์จะคมชัดลึกมากดูเม็ดบัวสิครับบัวคว่ำบัวหงาย ชัด เสียยิ่งกว่าชัดชัดกว่าพิมพ์ใหญ่อีกบางบางองค์อีกเห็นไหมครับ เนี่ยชัดมากๆร่องเป็นร่องบัวเป็นบัวกลีบเป็นกลีบชัดและเป็นธรรมชาติ ย้ำนะครับ ชัดแล้วแบบตั้งใจให้ชัด ไม่ใช่นะแบบนั้นชัดต้องเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ครับ ชัด ร่องลึกชัดเป็นธรรมชาติชัดเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ สวยมาก ได้แต่ซีดซีดอย่างเดียวครับซีดอย่างเดียวเลยนี่คือความงดงาม นี่คือเทพเจ้านะครับแห่งแดนใต้ ที่นิรันตรายใครบูชาใครศรัทธา แม้ว่าไม่ใช่หลวงปู่ทวดพระแท้ก็ตามก็จะมีพุทธคุณนิรันตรายทั้งสิ้น อ่าอันต่อมามาดูองค์นี้พิเศษตรงไหน พิเศษตรงที่ไม่มีรอยในการงัดออกจากแม่พิมพ์ พระท่านมีเจ้าของใช่ครับท่านตู่บีซี ปรมาจารย์พระเครื่องอีกท่านหนึ่งนะครับท่านตู่บีซีเป็นกัลยาณมิตรที่ดี นี่ครับแบ่งบุญไปเมื่อวานท่านตู่ไม่มีใครมองเห็นนะครับ ไม่มีใครมองเห็นหรืออาจจะยังไม่ได้เรียนก็ได้วันนี้อาจารย์นำมามามาให้ความรู้แล้วก็อาจจะมีคนสนใจก็ได้นี่ครับ นี่ฮะ องค์นี้เป็นไงครับเห็นไหมครับไม่มีรูหรือว่ารูถูกปิดไปงัดออกมาแล้วถูกปิดไปก็ได้นะครับถูกปิดไปก็กดปิดไปก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีรูหรือไม่มีรูไม่ใช่สิ่งสำคัญไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือองค์รวม ถ้าองค์รวมทั้งหมดแท้ก็คือแท้ไม่เกี่ยวกับรูครับไม่เกี่ยวกับรูเพราะนั้น ดูพระต้องดูธรรมชาติอย่ายึดติดที่อันใดอันหนึ่ง อันต่อมามาดูลักษณะของขอบข้าง ขอบข้างหลวงปู่ทวดนั้นโดยเฉพาะพิมพ์กรรมการจะมีความเรียบร้อยมาก และจะมีการล้นขอบด้านหลังนี่ครับ จะมีการล้นมาด้านหน้าอย่างนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าใช้มือกดไงมือกดคลึงเนี่ยมันต้องล้นมาถ้ามือกดคลึงมันไม่ล้นมาสักนิดเลยนะครับมันผิดปกติ อะไรก็ตามที่มันต้องมีมันต้องมี อะไรก็ตามที่มันไม่มีมันไม่ต้องมีแล้วมันมามีแสดงว่าผิดปกติ พระเก๊มันมักจะมีอะไรก็ตามที่ไม่ต้องมีแล้วมันมี อะไรที่มันต้องมีมันไม่มีนั่นคือพระเก๊นะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติของการคลึงมันต้องมีล้นมาด้านหลังด้านหน้าเห็นไหม ต้องมีล้นมาด้านหน้าเป็นเรื่องธรรมดา นี่ครับขอบเห็นไหมต้องมีล้นมา ล้นเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเห็นไหมครับต้องมีล้นมาเห็นไหม อ่าส่วนนี้ไม่ล้นก็ไม่เป็นไรครับแต่มันต้องมีล้นมาบ้างเห็นไหมครับมันต้องมีล้นมา ถ้าไม่ล้นมาซะเลยมันผิดปกติ นี่ครับมันต้องมีขอบล้นมาเห็นไหมฝั่งนี้ก็มีล้นมาเห็นไหมครับ ล้นมานิดหน่อยก็ยังดีก็ถือว่าโอเค นี่ครับมีล้นมาขอบล้นมาด้านหลังล้นมานะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ อันต่อมานะครับพระลักษณะอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะเห็นเนื้อพระ เราไม่สามารถเห็นเนื้อพระเราไม่สามารถเห็นลักษณะอะไรต่างๆมวลสารต่างๆได้เราดูตรงไหนเราดูพุทธศิลป์นี่ครับ พี่น้องดูดีๆนะ หลวงปู่ทวดนั้นจะมีรูปทรงเหมือนเตารีด จะมีรูปทรงเหมือนเตารีด เห็นไหมครับสวยงามเหมือนเตารีดแต่ ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้ จะยาวกว่าโค้งกว่า ยาวกว่าโค้งกว่า เล็กน้อย ฝั่งนี้จะชันกว่าสั้นกว่า ชันกว่าสั้นกว่า ชันกว่าสั้นกว่า ยาวกว่าโค้งกว่า เห็นหรือยังพี่น้องเห็นหรือยัง เห็นไหมอันนี้มันไม่ต้องลงกล้องมันใช้แบบการดูภาพรวมเห็นไหมครับ ฝั่งนี้รูปทรงก็เป็นอย่างนี้ถ้ามันเท่ากันทั้งหมดเลยมันไม่ใช่ เพราะแม่พิมพ์ไม่ได้แกะมาให้เท่ากันทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะเพียงกรรมการเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะสั้นกว่าชันกว่าฝั่งนี้จะยาวกว่าโค้งกว่า เห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะว่ามันส่องดูเนื้อไม่ได้เห็นไหมครับมันส่องดูเนื้อไม่ได้ มันไม่สามารถเห็นเนื้อเห็นมวลสารแล้วก็ดูโครงพิมพ์ดูพุทธศิลป์ เห็นไหมครับ องค์เนี้ย ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วสำหรับอาจารย์นันท์เพราะอะไรครับ ปราบเซียน คนทั่วไปดูพระเก๊เพราะอะไรเพราะเขาดูไม่เป็น เขาไม่เห็นเนื้อเขาก็วางแล้วเขาไม่เห็นเนื้อเขาก็นั่นแล้ว ก็คือ มันมีสิ่งที่บังตาอยู่ แต่พระแท้ก็คือพระแท้แค่ส่องดูเนื้อก็หัวใจละลายแล้วใช่ไหมนี่ แค่ดูเนื้อก็หัวใจละลายแล้ว แค่ดูความคมความชัดก็หัวใจละลายแล้วสำหรับคนดูเป็น ใช่ไหมครับ สำหรับคนที่เข้าใจ มันไม่จำเป็นจะต้องโดดเด่นทุกจุดครับจุดไหนก็ได้ครูบาอาจารย์บอกถ้าเราเข้าใจจุดไหนก็ได้ซอกคอก็ได้เห็นไหม แค่ซอกคอซอกหูข้างหูซอกนี้ซอกเดียว มีทั้งคราบแคนไซต์มีทั้งคราบน้ำว่านมีทั้งคราบ ฝุ่น มีธรรมชาติให้เราได้ศึกษา ซอกนี้ซอกเดียวมีมูลค่าเป็นล้าน เห็นไหมครับ ซอกนี้ซอกเดียวมีมูลค่าเป็นล้าน นี่คือการดูพระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อที่ยังไม่เปิด ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์กรรมการแบบนี้หรือพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระรอดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเนื้อยังไม่เปิดให้เราพิจารณาดังต่อไปนี้สรุปหนึ่งดูเนื้อต้องหนึกนุ่ม <coughs> ดูเนื้อต้องหนึกนุ่มสองดูพิมพ์ทรงพุทธศิลป์โครงพิมพ์ นะฮะดูพุทธศิลป์โครงพิมพ์สามดูขอบหลังมันจะล้นมา ดูขอบหลังขอบคุณท่านเจ๊กนะครับอุตส่าห์มอบกุหลาบให้ ให้ท่านมีโอกาสได้ครอบครองหลวงปู่ทวด เก้าเจ็ดแท้นะครับนี่ครับ ขอบจะล้นมา อันที่สี่ดูโครงพิมพ์ โครงพิมพ์ด้านหลังเห็นไหมครับโครงพิมพ์ด้านหลัง อันที่ห้า ถ้าใครเป็นก็ดูซอกตามซอกคอเห็นไหมครับตามซอกนี้ จะเป็นจุดที่ สุดยอดที่สุด สุดยอดเห็นไหมครับจะเป็นจุดที่สุดยอด อันนี้คือ มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปต่อยอดใครเก่งกว่าอาจารย์นันแล้วผ่านได้เลย ใครรู้ตัวว่ายังเก่งไม่เท่า ต้องรู้ตัวนะครับ ตัวเองไม่เก่งอย่าบอกว่าเก่ง นะใครรู้ตัวว่า วัดฝีมือกับอาจารย์นันแล้วยังไม่เท่าอาจารย์นันเข้ามาศึกษาเรียนรู้เอาไปต่อยอด ใครรู้ตัวว่าวัดแล้วชนะ ข้ามไปเลยครับไม่ต้องเข้ามาติดตามช่องอาจารย์นัน นะฮะ มีแค่นี้เองครับแล้วก็เน้นคนที่ เชื่อมั่นศรัทธาคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ นะ ถ้าเข้ามาอาจารย์นันแค่ได้กลิ่น <coughs> แค่ได้กลิ่นว่า <coughs> ไม่เป็นกัลยาณมิตร เราก็ขออยู่กันคนละโลกแล้วนะครับ โอเคพี่น้องเข้าใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามเดี๋ยวอาจารย์นันจะเอาไป ตัดเป็นคลิปเป็น อี พี อี พี สำหรับพี่น้องที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมไลฟ์ ได้เข้าไปติดตามในช่อง TikTok อีกครั้งหนึ่งขอให้พี่น้องทุกท่านขอบุญบารมีของหลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กรรมการองค์นี้ จงปกป้องคุ้มครองพี่น้องของอาจารย์นันทุกคนและครอบครัว ให้ปลอดภัยเดินทางไปไหนแล้วมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ